ด็จ พระเวทดาว ชลาลัย ทรงรัตนะ พิมานชัย กิ่งแก้ว รังพร้อมพวกคนละไกล แห่ เรือ กระบวนต้นแคล้ว เพลิดพริ้ง ลายทอง
ชาแลง เรือ เฮ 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 โฮ เฮ เฮ โฮ เฮ โฮ เฮ โฮ เฮ เฮ โฮ เฮ เฮ เจ้า เอ๋ย ก็ พาย พี่ก็ พาย พาย เอ๋ย เอ๋ย พาย ลง พายลงให้เต็มพาย โอระเฮ เฮ โอ เฮ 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 โอ เฮ มัง ลา โอเฮ มาลา โอเฮ
ผู้หญิง
ชา
งามชดช่อย ลอยลังสิน
ห้า ให้
เพียงองค์ ทรงพรหมิน ลินลาดเลือนเตือนตา ชม เฮ เฮ เรือชัย ชะ ไว้ว่องวิ่ง ชะ รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม ฮ่า ให้ เสียงเสา เรา ระดม ห่มไทยยืนเดินคู่ กัน เฮ เฮ
งดงามและมีความตั้งใจ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และมีความสูสีกันมาก รู้สึกเห็นใจท่านคณะกรรมการทุกๆท่านเลยนะครับ ในการให้คะแนนและมีการตัดสินรางวัลในครั้งนี้ และทางคณะกรรมการบอกว่าเพื่อให้การตัดสิน มีความยุติธรรมมาก
สุดท้ายนะครับของขบวนในการเฉลิมฉลองงานอยุธยามรดกโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นขบวนที่ แปด นะครับ เป็นขบวนของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี โดยขบวนนี้นะครับนำโดยนายอำเภอทุกอำเภอ ขอเรียนเชิญรับชมได้ณบัดนี้ครับ
ณ ผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ เบื้องหน้าคืออุทยานประวัติศาสตร์ เบื้องหลังคือพระบรมรูปวีรกษัตริย์ วีรสตรี แห่งกรุงศรีอยุธยา ขอใจทุกใจ น้อมสักการะ พระผู้ทรงสร้างชาติบ้านเมือง ปวงข้าทั้งหลาย นายอำเภอทุกอำเภอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอน้อมสดุดี พระมหาวีรกรรม แห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่ศาสนาสมณะพระพุทธโคดม
กรุงศรีอยุธยาในครานั้น ขับขันถูกตีแตกแหลกสลาย พระยาตากหากตัวกูอยู่ก็ตาย ชวนสหายตีฝ่าผ่ากลาง วง ด้วยแนวแน่แก้แค้นแสนเจ็บช้ำ พม่าทำกับไทย ไม่ลืมลง จะต่อสู้กู้ชาติไทยให้ยืนยง เจตจำนงตั้งสัจจะ ปณิธาน
ลุปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นับเป็นการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พระยาตากสิน ได้รวบรวมกำลังไพร่พล หมายบุกโจมตี เข้ายึดค่ายโพสามต้น อันเป็นที่ตั้งมั่นของสมเด็จพระนายกอง ผู้บัญชาการฝ่ายข้าศึก และควบคุมดูแลเฉลยศึกทรัพย์สินที่ได้มาจากกรุงศรีอยุธยา ความสามารถของพระยาตากสินแกร่งกล้าเด็ดเดี่ยว หาญสู้กับอริราชศัตรู พร้อมกับม้าศึกคู่ใจ และเหล่าทหารหาญคู่บารมี เลือดไทยทุกหยดที่ตกต้องลงผืนแผ่นดิน คือสายเลือดไทยที่พร้อมจะประกาศความเป็นไทย นับเป็นการแสดงเกียรติภูมิด้วยชีวิตแลกชีวิต จนพระยาตากสิน ได้รับชัยชนะเหนือข้าศึก นับเป็นมหาวีรกรรมแห่งการกู้ชาติ กู้บ้าน กู้เมือง ประกาศอิสรภาพให้แผ่นดิน เพื่อลูกเพื่อหลานจะได้คงความเป็นไทย พระยาตากสิน จึงรวบรวมคนไทย ย้ายไปตั้งราชธานีแห่งใหม่เถลิงนามว่า กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร ณ นครอันศักดิ์สิทธิ์ จึงสถิตพระนามอันเกรียงไกร สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระผู้ทรงปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติไทย ดัง คำปฏิญาณด้วยความมุ่งมั่นกล้าหาญ และทรงไว้ซึ่งมหาพุทธานุภาพนามนั้น คนดีศรีอยุธยา สืบสู่แผ่นดินความเรืองรอง ภายใต้พระบรมโพธิสมภารแห่งกษัตริย์ไทย นับตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร เรื่อยมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า คืนสู่แผ่นดินแห่งความสุข จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ แผ่นดินที่เบ่งบานด้วยอารยธรรม โบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุ โบราณสถาน และคุณค่าความเป็นตัวตน ในนามคนดีศรีอยุธยา ของทั้ง สิบหก อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอท่าเรือ อำเภอนครหลวง อำเภอบางซ้าย อำเภอบางไทร อำเภอบางบาน อำเภอบางปะหัน อำเภอบางปะอิน อำเภอบ้านแพรก อำเภอผักไห่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอภาชี อำเภอมหาราช อำเภอลาดบัวหลวง อำเภอวังน้อย อำเภอเสนา และอำเภออุทัย ที่ผนึกกำลังความสามัคคี หล่อหลอมผนึกดวงใจเป็นหนึ่งเดียว โดยการนำของเหล่านายอำเภอ ภริยา ปลัด ข้าราชการในสังกัด สิบหก อำเภอ นำเสนอของดีประจำจังหวัด เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้และพัฒนาชุมชน อีกทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เที่ยวอยุธยามาได้ทุกวัน เที่ยวได้ทุกอำเภอ และร่วมกันเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปี ที่องค์การยูเนสโก ขึ้นทะเบียนนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ให้เป็นเมืองมรดกโลก นำความแก่ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และนี่คือความยิ่งใหญ่ตระการตานะครับของขบวนเฉลิมฉลอง งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก